อ่ะคุณเมย์คะ
ค่ะ
อ่าซีรีส์ Don't Say No จะ on แล้วไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ซีรีส์เราก็กำลังจะ on แล้วค่ะ ก็จะเป็นช่วงเดือนหน้าค่ะ วัน on ตอนแรกวันที่ หก สิงหาคมค่ะ ทุกวันศุกร์เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า ค่ะ และย้อนหลังที่หลายทีวีค่ะ
ไอพูดถึงซีรีส์นิดนึงเนื้อเรื่องเนื้อหาเป็นยังไงมีความตื่นเต้นอะไรยังไงบ้าง
ก็ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็เมย์อ่ะจริงๆอ่ะถ้าใครเคยตามอ่านนิยายเมย์จะพบว่าเมย์ไม่เคยเขียนนิยายเรื่องไหนที่เริ่มต้นจากการเป็นแฟนมาก่อน
อืม
ซึ่งเรื่องเนี้ยเราจะเริ่มต้นจากคำว่าเป็นแฟนกันนะเลยค่ะใช่มันจะเป็นความสัมพันธ์ว่าของผู้ชายสองคนที่ก้าวเส้นข้ามผ่านความเป็นเพื่อนมาเป็นแฟน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยความเป็นแฟนเนี่ยจะทำให้พวกเขาเกิดอะไรขึ้นค่ะ
อืมตัวเนื้อหาความน่าตื่นเต้นมันอยู่ตรงไหนบ้าง
ความน่าตื่นเต้นจริงๆเนื้อหาเรื่องเนี้ยมีหลายประเด็นนะคะที่อยากจะให้ติดตามกันบางอย่างอาจจะบอกไม่ได้ค่ะแต่ว่าจะมีประเด็นที่เห็นชัดๆเรื่องครอบครัวและ ไม่อยากให้มองคนคนหนึ่งได้มุมมุมเดียวค่ะเพราะเรื่องเนี้ยเราจะได้เห็นมุมมองของเฟียสที่เราจะรู้ว่าเขาเจออะไรมาบ้างก่อนที่เขาจะเป็นคนแบบนี้ค่ะ
อืม
อืม
จริงๆด้วยตัวละครเนี่ยเราเราเคยเห็นมาแล้วจากซีรีส์ก่อนหน้านี้
ค่ะ
พอมันมาเป็นตัวหลักของเรื่องเนี้ย ความน่าสนใจหรือแบบ เอ่อ รายละเอียดลึกๆของมันมีอะไรบ้าง
ก็อยากจะให้ทุกคนได้ทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้เฟียสไปด้วยกันค่ะผ่านมุมมองทั้งตัวเฟียสเองและตัวเลโอเองว่าจริงๆแล้วอ่ะก่อนที่เขาจะดูเป็นคนร้ายๆอ่ะเราก็รู้กันว่าเฟียสเคยเป็นคนตัวร้ายๆมาก่อนค่ะแต่ว่าความร้ายของเขามันมีเหตุผลลึกๆนะว่าเขาเคยเกิดอะไรบางอย่างในอดีตมาก่อนเหมือนกันค่ะ
อืมอย่างตัวละครตัวอื่นที่เสริมเข้ามาในในซีรีส์นี้อะ
ค่ะ
มันมีความน่าสนใจอะไรยังไงอีกบ้าง
จะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าตัวละครอ่ะทั้งทั้งเลโอแล้วก็เฟียสนะคะจะเป็นยังไงเพราะว่าคนเราไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองดังนั้นเราจะต้องมีสิ่งแวดล้อมรอบตัวและพวกเขาเหล่านั้นจะทำให้ทุกคนได้เห็นค่ะ
การดำเนินเรื่องของของตัวซีรีส์เนี้ย
การดำเนินเรื่องของตัวซีรีส์ค่ะเราจะได้เห็นแต่ละตอนที่แตกต่างกันค่ะซึ่งคงยังบอกไม่ได้ว่าตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายจะเป็นยังไงค่ะ
อืม แอบได้ยินมาบ้างว่า teaser ที่ออกมาเนี่ยกับ กับตัวเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันเออ
teaser ที่ออกมาก็ก็มีทั้งใช่แล้วก็มีทั้งบางอย่างที่อยากจะบอกว่าเออหลายอย่างอาจจะแบบอืมมีไม้ไว้เล่นอีกแล้วหรือเปล่าค่ะอืม
อ่า อ่า ต้องมีความตื่นเต้นให้แฟนค่ลับนิดนึง
ใช ใช่ค่ะ
เรื่องนี้จะมีความจิ้นหนักขนาดไหน
เมย์รับประกันเรื่องความจิ้นดีกว่าเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าค่ะอืม
มันจะแบบเอ๊ะแฟนคลับจะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างงี้ไหม
แฟนคลับเหรอคะก็อยู่ที่ว่าจะ ชอบความรักของพวกเขาหรือเปล่าแต่เมย์เมย์เมย์เองเนี่ยทำงานพวกเขาแล้วเมย์ยิ้มทุกซีนจริงๆค่ะ
จริงๆตัวละครทั้งหมดเนี่ยอะอย่าง อ่ะโฟจานเนี่ยเราเคยร่วมงานได้อย่างน้องๆคนอื่นที่เสริมทัพเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันโดนใจเราตรงใจเราอย่างไงบ้าง
ก็ น้องทุกคนจริงๆตอนที่ cast มาตรงค่อนข้างตรงใช้คำว่าค่อนข้างตรงดีกว่าค่ะจนกระทั่งทำงานกับน้องเขารู้สึกว่าบุคลิกของน้องเขาใช่แบบที่เราอยากได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคู่รองหรือว่าเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามา
อืม
ผสมปนเปด้วยกันค่ะ
จริงๆตอนคัดเนี่ยหนักใจไหม
ก็มีความหนักใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ
กว่าจะแบบ ได้ได้รับบทไหนอะไรยังไงแต่ละคนอะไรเงี้ย
ก็จริงๆเราจะมีในใจบางตัวละครแล้วค่ะว่าอยากจะให้เป็นบุคลิกแบบไหนไหนแต่อันเนี้ยต้องยอมรับว่ามีคู่แฝดหนึ่งคู่ใช่ไหมคะในเรื่องที่แบบตอนแรกเราจะหาตัวละครแค่ตัวเดียวแต่พอเราเห็นบุคลิกเขาเรารู้สึกว่าเราสามารถทำเขาเป็นคู่แฝดที่แยกตัวละครกันได้ค่ะอืม
อืม อืมก็เรียกมีความน่าสนใจก็อีก
ใช่ค่ะ
อย่างเรื่องกดดันนะคะตอนนี้เราทำ
ก็ กดดันไหมเมย์เชื่อว่าคนทำงานจะกดดันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราทำเต็มที่แล้วที่เหลือก็อยู่ที่ผลลัพธ์แล้วค่ะ
จริงๆคาดหวังขนาดไหนสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
คาดหวังขนาดไหนจริงๆเมย์มองว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตหลังจากที่ออนไปแล้วเนอะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเมย์รู้สึกว่าเมย์ทำเต็มที่แล้วดังนั้นแล้วเรารอดูผลลัพธ์ด้วยกันดีกว่าค่ะ
จริงตอนถ่ายทำเรื่องนี้ก็คือติดช่วงโควิดอยู่เหมือนกันประสบปัญหาอะไรไหมคะ
อ๋อคือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นความโชคดีของเราที่เราถ่ายช่วงต้นปีค่ะมันก็เลยเหมือนแบบแทบจะแบบแทบจะไม่โดนแต่ว่าพอมันมาโดนเนี่ยมันก็เหลือคิวที่น้อยมากๆแล้วคือตอนเนี้ยต้องยอมรับเลยว่าเรายังถ่ายไม่จบแต่ว่าเราเหลือคิวน้อยมากซึ่ง
อือฮึ
เราสามารถออนไปได้เรียบร้อยแน่นอนค่ะ
ก็คือเหลือแค่ตอนช่วงท้าย
ใช่พอพอช่วงสถานการณ์ใดๆมาปุ๊บมันเป็นช่วงที่เราสามารถหยุดกองได้ค่ะ
ๆอ่ะอย่างนี้โปรเจกต์ต่อไปจะมีอะไรบ้างสำหรับตัวทีม
ก็ขอฝากแล้วกันนะคะว่ามีแน่นอนค่ะโปรเจกต์ต่อไปตอนนี้ทีมงานก็กำลังเตรียมพร้อมอยู่แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะคะว่าโปรเจกต์ต่อไปของ MeMindY คืออะไรค่ะ
มีเยอะขนาดไหนจะเตรียมไว้
อุ้ยเป็นความลับค่ะอันนี้คงบอกไม่ได้
นิดนึงนิดนึง
นิดไม่ได้เนอะนิดนึงเอาเป็นว่าเดี๋ยวปลายปีเอาเป็นว่าปลายปีเดี๋ยวเราประกาศกันอีกทีนึงดีกว่าค่ะว่าจะมีโปรเจกต์กี่โปรเจกต์ค่ะ
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหม
อยากให้พูดถึงน้องๆนักแสดงในเรื่องนี้หน่อยเนาะเพราะมีทั้งเอ่อคู่หลักที่เป็นคู่ที่เราเคยทำร่วมงานมาด้วยแล้วแล้วก็น้องๆใหม่อีก
ค่ะ ค่ะ
หลายคนเลยเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคู่
จริงๆการทำงานกับน้องค่ะอย่างจาเฟิร์สเนี่ยเราทำงานด้วยกันมาเป็นปีที่สองแล้วเราก็จะมีความประทับใจน้องมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเราจะเห็นเลยว่าน้องทุ่มเทแค่ไหนพยายามแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นบทของก่อนหน้านี้หรือบทนี้น้องจะมีความทุ่มเทและทำการบ้านพูดคุยกันตลอดว่าพี่เมย์เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแบบนั้นใช่ไหมครับผมเล่นอันนี้ถูกต้องไหมครับแล้วน้องเขาก็จะคอยเข้ามาพูดคุยตลอดว่าโอเคไหมในขณะที่เจมส์สมาร์ทซึ่งเป็นคู่รองค่ะน้องสองคนมีอะไรที่ อยากให้ดูอะค่ะเพราะว่าเขาสองคนมันมีความน่ารักและเคมีบางอย่างที่แบบเออเป็นแฟนเด็กอ่ะใช้คำนี้แฟนเด็กละกันค่ะส่วนตัวละครอื่นๆอย่างเช่น ใช้เซ้งที่เราบอกแล้วเป็นคู่แฝดอะค่ะสองคนนี้ก็มีความเหมือนที่แตกต่างแล้วก็พุทธที่เป็นตัวละครปลายน้ำเขาเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เนื้อเรื่องเดินดังนั้นแล้วตัวละครทุกตัวจึงมีบทบาทรวมทั้งตัวละครผู้หญิงทั้งสองตัวซึ่งจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆว่าเขามีความสัมพันธ์แบบไหนกันค่ะ
อืมเรียกได้ว่ามีมาไวนี่คือ ต้องจับตาดูเลย
ก็อยากให้ฝากทุกคนให้ช่วยติดตามด้วยค่ะ
ก็คือถูกใจกับน้องๆทั้งเก้าคนนี้เลยนะคะ ทำงานออกมาโดนใจเรา
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นการทำงานที่สนุกมากค่ะ
อยากให้เล่าความรู้สึกตอนถ่ายทำนิดนึงแบบ moment สนุกสนุกเลยมีอะไร
ค่ะ moment สนุกสนุกจริงๆเขาแกล้งกันตลอดค่ะคือในกองเนี่ยจะแกล้งกันตลอดว่าใครเผลอไม่ได้จะมีการหลุดคือตัวตัวเมย์เองก็ยังโดนคือ เอาเป็นว่าบางทีมันเหนื่อยเนอะเราก็เผลอหลับในกองใช่ไหมคะแล้วเราแบบไปนอนตอนที่แบบเขากินข้าวเย็นแล้วก็สละข้าวเย็นไปนอนสิ่งที่เกิดขึ้นตื่นมาคือจาถ่ายรูปตอนเมย์นอนแล้วเกามือแล้วมันก็แซวตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมีคนผสมลงแล้วก็ส่ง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 กันในกลุ่มนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ว่าใครก็โดนทั้งนั้นค่ะ
ใครโดนหนักสุด
ใครโดนหนักสุดเหรอคะอืมเมลว่าบีมค่ะน้องน้องที่เป็นตัวละครผู้หญิงค่ะใช่เพราะว่าน้องเป็นคนสดใสร่าเริงแบบว่าเป็นที่รักทุกคนมันก็เลยแบบบางทีโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใครเป็นตัวหัวโจก
ตัวหัวโจกจ้าค่ะ
เผาจานิดนึง หัวโจกขนาดไหนต้องแบบมีห้ามปรามไหม
จริงๆห้ามได้นะคะแต่ว่าอย่าเผลอใช้คำนี้ด้วยค่ะอย่าเผลออะไรอย่างเงี้ยใช่
ถ้าเผลอปุ๊บแกล้งคือ
ใช่แกล้งเลยคู่แฝดก็ไม่น้อยหน้าค่ะพอกันเลยค่ะ
ใครที่แบบว่าห้ามห้ามอยู่รวมกันเป็นเด็ดขาด แบบห้ามอยู่แล้วต้องมีปัญ่หามีเรื่องมีความซนมีความแสบอะไรเงี้ย
เอ ออืม แฝดค่ะยืนยันคำเดิมว่าแฝดค่ะถ้าอยากจับคู่กันเมื่อไหร่อืม
อะไร
ใช่ค่ะ
บรรลัยขนาดไหน
ก็อืมก็ก็วิ่งเล่นไปทั้งกองแหละค่ะอืม
โอเคค่ะ
ค่ะก็ขอฝากซีรีส์ Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันค่ะ on air ทุกวันศุกร์เริ่มตอนแรกวันที่ หก สิงหาคมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และชมย้อนหลังที่ ไลน์ ที วี ค่ะขอฝากทุกคนที่มีความรักหรือยังไม่มีความรักอยากให้หัวใจมีรักดูเรื่องนี้ค่ะขอบคุณค่ะ